มาส่งหนังสือพิมพ์ ถ่ายดอกไม้ด้วย <laughs> แวะถ่ายดอกไม้ มีที่นี่ที่เดียวที่ถ่ายเพราะว่า เพราะว่า หยุดเหนื่อยตรงนี้ประจำ <laughs> หยุดเหนื่อยประจำ ดอกไม้เขาสวยเนาะดู บ้านฉันก็ปลูกเหมือนกัน ปีนี้สวยแล้วเนาะ โอ้โหสวยจริงๆเนาะ แมงชอบนะเนี่ยแมงตัวน้อยๆเนาะ หนูอันนู้น ดอกอะไร กุหลาบพันปีอันนั่น ร่วงแล้วเนาะ เป็นภูมิแพ้จ้ะเนาะ คนที่แข็งแรงเก่งแค่ไหนก็ สู้มันไม่ได้จ้ะ มันหลายเกินดอกไม้นานี่เนาะ นะ สวยเนาะ แอบถ่ายรูปแอบถ่ายรูป ไม่รู้จะชัดหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า แดด มองไม่เห็นจ้ะ ดอกไม้บ้านเขาสวยมากเนาะ สีหนึ่งมดสีหนึ่งก็ออกใหม่เนาะ ดีเนาะดูบัดดอกไอ้ forget me not เนาะ มีทั้งสีขาวสี ฟ้าสีน้ำเงินอะไรนั่นน่ะของฉันน่ะมาปลูกยากแท้เนาะ อันนี้สวนอีกคนหนึ่ง มีสวนคนขี้เกียจ <laughs> สวนคนขี้เกียจ โอ้ย งามงามขาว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 จริงๆเนาะ ขาวมากๆเขาจะชอบปลูกคู่กันกับดอกสีเหลืองไม่กี่จ้ะ ชื่อเขาเหมือนกัน ชื่อเหมือนกัน เนาะบ้านขี้เกียจนี่ <laughs> บ้านขี้เกียจ บ้านคนขี้เกียจ <laughs> ไปส่งซื้อพิมพ์กันจ้ะ เดี๋ยวลูกเสร็จก่อนอีก <laughs> จ้าขอบคุณที่ไลค์จะมาส่งซื้อพิมพ์ชมดอกไม้ในกันนะสวัสดีจ้ะ